สวัสดีครับอันนี้ LiquiMoly รังสิตนะครับ อันนี้ ISUZU ตัว commonrail ปีแรกนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ก็ยังแถม flushing อยู่นะครับ ให้กับลูกค้าที่ช่วยกดไลค์เพจนะครับ กดไลค์เพจ LiquiMoly รังสิตนะครับ หลังจากที่เรา เติม flushing เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะทำการล้างนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ISUZU ปีนี้ก็ เป็น commonrail ตัวแรกนะครับตัวนี้ใช้เป็นบล็อกเบอร์ 17 ขันก็ 25-28 นิวตันนะครับ แต๊กๆนะฮะแค่นี้พอละ นี่เดี๋ยวเรา จะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองตัวนี้เป็น ตัวยาวนะครับ เป็นตัวยาวแบบนี้ เราจะใช้เป็นกรองแท้นะครับ มีฝั่งนู้นนะ นี่นะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ใส่ในแนวตั้งนะครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไปก่อนทาน้ำมันที่โอริงนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งนะครับ อันนี้ก็ทำการตรวจเช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ แบตยังโอเคอยู่นะครับ เช็คปริมาณน้ำมันเครื่องกันนะครับ เต็มขีดบนนะครับ ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ น้ำล้างกระจกนะครับ อย่าลืมเติมนะครับ หลายคนใช้เพลินไม่เติมเลย